เมื่อพี่น้องเผชิญกับความกลัว หรือเมื่อพี่น้องมีความกลัว พี่น้องจะทำยังไง และจะเอาชนะความกลัวนั้นได้ยังไง สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 ในหัวข้อที่บอกว่า ชนะความกลัว เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา
ความกลัวเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ และความกลัวมนุษย์ทุกคนต้องเผชิญกับความกลัว แม้บางครั้งเราไม่รู้ว่าความกลัวนั้นเป็นยังไง นักจิตวิทยาเขาบอกว่าการกำจัดความกลัวคือหาต้นเหตุของความกลัว ว่าสิ่งที่เรากลัวคืออะไร ถึงจะกำจัดความกลัวที่อยู่ในใจของเราได้ ส่วนผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจ เขาจะชอบเอาคำคมเด็ดๆมาให้กับผู้ที่มีความกลัว เพื่อที่จะเอาความกลัวหรือเอาชนะความกลัวนั้น แต่บางครั้งความกลัวนั้นก็ไม่ได้หลุดหายไป หรือไม่ได้หาย หรือไม่หายกลัวนั่นเอง บางครั้งเรารู้ว่าสาเหตุของความกลัวคืออะไร แต่เราก็ไม่สามารถที่จะกำจัดความกลัวนั้นได้ แม้ว่าโดยวิธีใดๆก็ตาม บางครั้งคำคมมากมายก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะความกลัวที่เรามีอยู่ หรือคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะความกลัว บางครั้งเรารู้สาเหตุของความกลัว แต่เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้หนุนใจให้กับเราและอิสราเอลในการชนะความกลัว พี่น้องที่รักในเวลานี้อิสราเอลเขามีความกลัว คือการที่เขากลัวตกไปเป็นเชลย และพวกเขากลัวกับต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเมื่อเขาตกไปเป็นเชลย และเหนือสิ่งอื่นใดชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นเขากลัวความตาย อิสยาห์ก็เลยหนุนใจในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 ว่าอย่ากลัวเลยกับชนชาติอิสราเอลนะครับในเวลานั้น เหตุผลที่เราไม่ต้องกลัว หรือเหตุผลที่อิสราเอลไม่ต้องกลัวนั่นคืออะไร อย่างหนึ่งก็คือเพราะเราอยู่กับเจ้า หมายความว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเลยไม่จำเป็นต้องมีความกลัว เป็นคำที่ยืนยันว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับชนชาติอิสราเอล แม้ชนชาติอิสราเอลจะตกไปเป็นเชลยของประเทศต่างๆ หรือแม้ชนชาติอิสราเอลอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ลำบากก็ตาม แต่พระเจ้าจะทรงอยู่กับเขาในทุกยามทุกเวลาที่เขาเจอนะครับ พระเจ้าจะทรงประทับอยู่กับเขาเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟที่ถูกขายไปเป็นทาสนะครับและติดคุก พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเขาเหมือนชนชาติอิสราเอลที่เดินในถิ่นทุรกันดารในพระธรรมอพยพ พระเจ้าจะทรงอยู่กับเขาเหมือนกับโมเสสเมื่อโมเสสเผชิญความกลัวนั่นเอง แต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาเหมือนพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเขาเหมือนโยชูวานะครับที่ต้องนำชนชาติอิสราเอล และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับเขาเหมือนดาวิดเหมือนกันเมื่อดาวิดต้องเผชิญกับความกลัวนะครับ ดาวิดเคยบอกในพระธรรมสดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 6 บอกว่า มีพระเจ้าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัว หรือมนุษย์จะทำอะไรข้าพเจ้าได้ มีพระเจ้าอยู่กับเรา เราไม่ต้องกลัวใครจะทำอะไรเราได้ อย่างที่สองบอกว่าเราเป็นพระเจ้าของเจ้านะครับ อิสราเอลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าของทุกสิ่ง และอิสราเอลก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ แต่อิสยาห์เนี่ยกำลังหนุนใจและย้ำให้เป็นพิเศษว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้านะ และพระเจ้าก็ทรงเลือกพวกเขาและรักพวกเขา และทรงอะไรครับถือรักษาพวกเขา และขณะเดียวกันเนี่ยพระเจ้าของพวกเขาที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เนี่ยครับเป็นพระเจ้าของอิสราเอล และอิสราเอลเป็นกรรมสิทธิ์พิเศษของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกพวกเขา ในอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเราจะเสริมกำลังเจ้านะครับ พระเจ้าจะเสริมกำลังอิสราเอลทำให้อิสราเอลมีความเข้มแข็งและมีกำลังใจ มีกำลังกาย แม้เผชิญกับความพ่ายแพ้ก็ตาม ความสูญเสียก็ตาม และการตกไปเป็นเชลยก็ตามนะครับทำให้อิสราเอลเนี่ยบางครั้งหมดความสิ้นหวัง บางครั้งหมดอาลัยตายอยาก แต่พระเจ้าทรงบอกว่าพระเจ้าจะทรงให้เขาเนี่ยมีกำลังมากขึ้น ฟื้นฟูกำลังของพวกเขากลับมาอีกครั้ง เหมือนในพระวจนะของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 31 กล่าวไว้ว่า บินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระวจนะทรงหนุนใจนะครับ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะช่วยเจ้า พระเจ้าให้คำมั่นสัญญากับชนชาติอิสราเอลว่าพระเจ้าจะทรงอยู่เคียงข้างเขา และจะทรงช่วยเขาในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงให้คำมั่นสัญญากับชนชาติอิสราเอลว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเขานะ และพระเจ้าจะทรงดูแลเขา แม้เขาตกไปเป็นเชลยก็ตาม แม้เขาอยู่จุดไหนก็ตาม แต่พระเจ้าจะทรงอะไรครับ ช่วยเขา พระเจ้าทรงปกป้องเขา พระเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขาและนำเขา นะครับ ในแต่ละย่างก้าว แม้เขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม แต่พระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งเขา นะครับ เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา พระเจ้าจะทรงยกย่องชนชาติอิสราเอล วันนี้อิสราเอลอาจตกไปเป็นเชลย หรือไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรี เหลืออยู่แล้ว แต่พระเจ้าก็จะทรงยกเขาขึ้นในพระนามของพระเจ้า และพระองค์จะทรงประทานเกียรติและศักดิ์ศรียิ่งกว่าครั้งก่อนๆนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับเขาและช่วยเหลือเขาในขณะที่เขาเผชิญความทุกข์ และพระเจ้าก็ทรงอยู่กับเขาเหมือนกัน และพระเจ้าก็ทรงช่วยเหลือเขาใจของอิสยาห์ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 นะครับ ในข้อที่ 10 เนี่ยทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา แม้เราเผชิญความกลัวนะครับ แม้เราเผชิญอะไรก็ตาม แต่พระเจ้าก็อยู่กับเรา เราอาจจะกลัวในสิ่งที่เราเผชิญอยู่ เราอาจจะหมดแรง หมดกำลังใจ เราอาจจะท้อใจ หรือไม่มีอะไร ที่จะช่วยให้เราไปต่อได้ บางครั้งชีวิตของเราก็เหมือนกับไม่มีกำลังที่จะลุกขึ้น เจอกับปัญหาที่หนักหน่วง และไม่มีกำลังที่จะลุกขึ้น แต่พระเจ้าบอกว่าอะไรครับ เราอยู่กับเจ้า เราช่วยเหลือเจ้า นี่คือสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือคนที่เชื่อพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า คนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเมื่อมีความท้อใจ เมื่อหมดกำลังใจ เมื่อมีความสิ้นหวังใจ พระเจ้าอยู่กับเขา นี่คือความต่าง กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า คือไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขา แต่พระเจ้าบอกว่าคริสเตียนทุกคนคือต้องเผชิญกับความทุกข์เหมือนกับคนในโลกนี้เหมือนกัน คริสเตียนก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ใจความลำบากบนโลกนี้เพราะเราอยู่โลกนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราแตกต่างคืออะไรครับ เรามีพระเจ้าอยู่เคียงข้าง เรามีพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้กำลังใจ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงรักทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความกลัว เมื่อเรามีความกังวลใจ เมื่อเรามีความทุกข์หาทางออกไม่เจอ ให้เรามาหาพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงช่วยเราได้นะครับ พระเจ้าทรงหนุนใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นความหวังของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ อยู่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยเหลือเรา พระบิดาผู้เป็นที่รัก ขณะที่เราไม่มีทางออกขณะที่เราหาทางออกไม่เจอแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราและเมตตาต่อเราขอบคุณพระองค์ในทุกเรื่องราวสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ทางตันของเราคือการเริ่มต้นของพระเจ้า ทางสิ้นสุดของเราคือการเริ่มต้นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราสิ้นสุดเมื่อเราตัน ทางของเราตัน ให้เราเริ่มมาพึ่งพาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ